ลองนึกถึง moment ที่เรารู้สึกอยากกลับบ้านไหมสมมติวันนี้มีวันหนักๆมาแล้วเรารู้สึกแบบเฮ้ยวันนี้อยากกลับไปนอนแล้วอยากกลับไปที่ที่หนึ่งที่เรารู้สึกว่าเป็นที่พักอะไรอย่างเงี้ย บ้านมันก็คือแบบที่พักจริงๆเพราะฉะนั้นความสำคัญของบ้านในลักษณะของที่พักเนี่ยมันต้องเกิดขึ้น ในการออกแบบบ้านทุกอย่างเลย จริงๆที่สนใจสถาปัตย์ถ้าเริ่มจริงก็คือตอนเด็กๆสมมติว่าเราไปบ้านของเพื่อนแม่หรือไปของเพื่อนหรืออะไรก็ตามทีเราก็จะรู้สึกว่าบ้านหลังนี้เราชอบอีกจุดหนึ่งก็คือเวลาที่เขาไป visit คณะตอนนั้นก็เรียนมัธยมที่เตรียมพัฒน์อะไรเงี้ยแล้วมหาวิทยาลัยที่ใกล้โรงเรียนที่สุดก็คือลาดกระบังเราก็เดินไปดูหมดเลยทั้งแบบที่เขามีวิศวะ มี art มีสถาปัตย์อะไรเงี้ยแล้ววันนั้นก็คือมันตรงกับคล้ายๆว่าเขาแสดง thesis พอดีอะไรเงี้ยเขาก็เอามาโชว์มันดูเหมือนกับมันมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันสะกิดใจเราอ่ะก็เลยโอเคพอนั้นมันใกล้จะเอ็นแล้วมันก็ชัดเจนแล้วเราก็เลยเลือกคณะนี้อาจารย์ส่วนใหญ่ตอนนั้นก็จะเป็นรุ่นที่เขาศึกษาจากยุคแบบ 60 อะไรเงี้ยแบบแฟรงค์ลอยไรท์บ้างหรือว่าก่อนหน้านั้นนะก่อน 60 ก็มีแบบพวกมิสมันโลเลอคาบูอะไรเงี้ยคนที่ดูงานเขาบ่อยๆจริงๆตอนที่เรียนอยู่ก็เป็นยุคนั้นแหละยุคแบบคลาสสิกอ่ะก็ชื่อว่าริชาร์ดนูทราเป็นสถาปนิกที่ทำบ้านเยอะแล้วก็บ้านเขาก็จะเหมือนกับเป็นแนวเรียบง่ายอย่างนี้แหละคล้ายๆคล้ายๆแฟรงค์ลอยไรท์แต่ว่าแบบมันจะดูเรียบกว่าอะไรเงี้ยพอมาทำงานใหม่ๆก็ชอบเคอรี่ฮิลที่เขาเสียชีวิตแล้วอะไรเงี้ยเราก็ทำงานไปเกือบจะ 5-6 ปีแล้วแหละมันก็จะรู้กระบวนการที่ค่อนข้างจะครบพอสมควรแหละเราก็จะเชี่ยวชาญในจุดหนึ่งของเราทีนี้ในโลกที่มันเป็นที่มันดิจิตอลขึ้นที่เขาพูดถึง parametric อะไรพวกนี้มันเป็นยังไงเนี่ยเราคือไม่รู้เรื่องเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นเหตุว่าเราอยากจะไปเรียนไปที่อเมริกาครับที่ UC Berkeley แต่พอกลับมาปึ้งเนี่ยมันก็เลยมีทางกรุ๊ปเขาก็แบบคล้ายๆอยากจะแยกบริษัทที่ทำแต่บ้านออกมาอะไรเงี้ยเป็น A49HD เราก็เลยมากับช่วยพี่ๆเขาเซตไอตัว HD นี้ขึ้นมาพอมันเป็นลักษณะของบ้านเนี่ยก็มันจะเริ่มจากว่า ถ้าโดยส่วนตัวเนี่ยก็คือจะเรียกว่าขั้นตอนที่ว่าทำความสนิทกับโปรแกรมมากกว่าก็คือว่าเราก็ต้องคุยกับเจ้าของบ้านแล้วก็ดูว่าเขาต้องการอะไรมันก็จะมีความต้องการของเขาส่วนหนึ่งและบ้านก็ไม่ใช่ว่าเราสามารถที่จะทำอะไรก็ได้ที่เรารู้สึกว่ามันดีเราก็ต้องคำนึงถึงว่าเอ๊ะแล้วคนอื่นเนี่ยเขาคิดว่ามันดีหรือเปล่าหรือตอนนี้เองที่เหมือนกับทุกคนก็อยากจะทำงานอะไรที่มันดูโดดเด่นออกมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนหนึ่งก็คือต้องคำนึงด้วยว่า ในการคิดที่เราจะใส่อะไรที่มันโดดเด่นเข้าไปเนี่ยมันดีกับใครกันแน่อะไรอย่างเงี้ย แล้วมันดีกับลูกค้า ดีกับคนที่เราออกแบบให้จริงๆหรือเปล่าคือเราเป็นเหมือนกับจอยเหมือนศูนย์รวม engineer ก็วิ่งมาลูกค้าก็วิ่งมาผู้รับเหมาอะไรต่างๆซัพพลายเออร์ก็วิ่งมา เราก็ต้องจัดการเหมือนกับว่าทุกอย่างเนี่ยเขาก็มี requirement ของเขาอยู่รอบด้านอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยไอการจัดการก็คือเราต้องทำให้ทุกคนมีความสุข สมมุติว่ามีน้องมาช่วยอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าโอเคน้องไปทำมาก่อนละกันแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาตรวจถ้าทำงานเป็นทีมเนี่ยเราประสบความสำเร็จในแง่ของพี่ก็คือว่าทุกคนน่ะต้อง happy กับไอ้สิ่งที่เรากำลังจะทำพี่ตรงนี้น้องเติมตรงนี้มาจนกระทั่งแยกไม่ออกว่าโปรเจกต์เนี้ยใคร lead อันเนี้ยพี่รู้สึกว่าใช่รู้สึกว่าโอเคไอ้สิ่งที่พี่บอกว่าเราอยากเห็นน่ะไอ้คนที่อยู่ในทีมเราอ่ะมันก็อยากเห็นเหมือนกันเพราะฉะนั้นมันก็จะร่วมกันไฟไปด้วยกันได้ว่า ทุกคนมันอยากเห็นไอ้ตรงเนี้ยขึ้นมาไอ้เป้าหมายถ้าถามว่าจะรู้สึกประสบความสำเร็จเมื่อไหร่เนี่ยในส่วนตัวเนี่ยรู้สึกว่าจะประสบความสำเร็จก็ต่อเมื่อทำงานชิ้นหนึ่งออกมาแล้วรู้สึกแบบ โอ้ยงานนี้เราชอบจังเลยชอบแต่ด้วยข้อจำกัดหรือว่าด้วยทัศนคติการจัดการอะไรของเรามันอาจจะยังเป็นอุปสรรคอยู่มันไม่ใช่เรื่องของทักษะดีไซน์อย่างเดียวในการที่จะดำรงชีวิตเป็นสถาปนิกไปอะไรเงี้ยบางทีแบบก็ทักษะดีไซน์เดิมนี่แหละแต่ attitude เราเปลี่ยนเราความพอใจเราอาจจะมีกับงานมากขึ้นเพราะเราเข้าใจความต้องการของหลายๆฝ่ายมากขึ้น หรือเปล่าด้วยอะไรเงี้ยจนถึงวันนั้นแหละก็จะคิดว่าเราประสบความสำเร็จเพราะเราได้จัดการทุกอย่างด้วยความสบายใจ ลองมาคิดจริงจังๆว่าเอ๊ะถ้าเราเป็นเจ้าของบ้านที่เราออกแบบอยู่เรา กลับบ้านมาวันนี้เรา รู้สึกอะไรหรือเราอยากจะนำเสนอความรู้สึกอะไรให้เขาถ้าเกิดคนหนึ่งมันมีความสุขแล้วมันก็อาจจะทำให้สังคมมันคล้ายๆมูดมันดีขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ย